ถอยหน่อยพี่ถอยหน่อย ถอยหน่อยถอยหน่อย ครับ ให้มันอยู่ในเส้นนิดนึงรถตำรวจไม่อยู่ในกฎจราจรเนี่ยเดี๋ยวโดนนะเนี่ย ครับสวัสดีครับวันนี้ Spider Club Thailand ของเรานะครับก็มี รถมอไซค์ นะครับ น่าแนะนำอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่หายากรุ่นหนึ่ง นะครับในท้องตลาดที่เป็นทะเบียนแท้ๆ นะครับซึ่งในกลุ่มเราก็มีอยู่1คัน นะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็ใช้งาน มาแล้วนะครับประมาณสัก2 เดือน นะครับแต่ว่าวันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของรถ นะครับ CBX 750 นะครับนี้เรามาดู แนะนำกับเจ้าของรถครับสวัสดีครับพี่เหน่ง
สวัสดีครับ
ครับ อันนี้พี่เหน่งนะครับ
สวัสดีครับ
เป็น ผู้ครอบครอง CB 750 ตัวนี้นะครับซึ่งมี ผลิตเมื่อปี 1983 นะครับ 750 cc เดี๋ยวยังไงให้พี่เหน่งรีวิวคันนี้หน่อยครับว่า พี่เหน่งได้มายังไงนะครับและการขับขี่เป็นยังไงนะครับมีตรงไหนที่ รีวิวให้ พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้ มาทำความรู้จักเกี่ยวกับรถรุ่นนี้บ้างนะครับเรียนเชิญพี่เหน่งเลยครับพี่
ครับผมรถคันนี้ก็ผมก็ได้มาจากนายทหารท่านหนึ่งครับผมได้ซื้อมาก็ประมาณ2 เดือนกว่าๆรีวิวการขับขี่นะครับ เขาโค้งนุ่ม นั่งสบาย smooth สิ่งทุกอย่างครับ สมรรถนะในการขี่ทางไกลถือว่าดีมากครับในรถคันนี้เหมาะสำหรับการเดินทางในการขับขี่ ออกทริปไกลๆ ได้สะดวกมากครับ ซึ่งรถคันนี้ได้ออกแบบมาอย่างสมบูรณ์ ในการออกทริป ไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกลเราสามารถ ขับพาหนะคันนี้ได้เลยครับน้ำหนักก็ไม่เบา ถือว่าอยู่ใน หาที่ยอดเยี่ยมครับผม
นะครับเดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดของตัวรถบ้าง นะครับว่า ในตัวรถเนี่ยเป็น มีอะไรบ้างที่พี่เหน่งเนี่ยได้มาแล้วยังอยู่สภาพเดิมบ้างแต่ชุดหน้านี้ก็เป็นเดิมๆใช่ไหมเนี่ย
เดิมครับผมเดิมทั้งหมดเลยครับ
เดิมหมดเลยนะครับ
เดิมหมดเลยครับ
นะครับ แล้วก็ นะครับ มาดูด้านหลัง นะครับ เบาข้าง เดิม
ครับ
นะครับท่อเดิม นะครับ แล้วก็ชุดหลังไฟไซเรนนี่เราเปลี่ยนใหม่ไปแล้วใช่ไหมพี่เปลี่ยนใหม่ไหมครับของเดิมนี่ติดรถมานะครับแต่ว่ามัน
เป็นใหม่ครับผม อันเก่า ชำรุด
มันหมองนะครับพี่เหน่งก็เลยจัดการเปลี่ยนใหม่เรียบร้อย
ใส่
นะครับเดี๋ยวให้พี่เหน่งทดลองนิดนึงครับว่าเวลาเราเปิดระบบแล้วไม่ต้องเปิดวอลนะครับพี่
ครับ
เอาแค่ไซเรนก็พอกับ
ครับแล้วก็บิดกุญแจครับผม
สตาร์ทเครื่องใช่สตาร์ทเครื่องเลยครับพี่ เนี่ยนะครับ เบื้องต้นนี้เรามาดูเครื่องก่อน นะครับตัวนี้เป็น สี่วาล์ว
สี่วาล์วครับผม
สี่วาล์วนะครับตัวนี้750 ซีซี นะครับเนี่ยนะครับ เครื่องยนต์เงียบมากนะครับถือว่าแต่ว่าเราเพิ่งได้รถมา
ครับผม
ยังไม่ได้เก็บรายละเอียด
ใช่ครับผม
นะครับเพิ่งได้รถมานะครับมีสิ่งที่ทำก็คือว่า คาบู ทำคาบูมาใหม่ โดย ช่างน้อย108นะครับเดี๋ยวช่างน้อยนี่จะมา รีวิวรถอีกทีหนึ่งนะครับของพี่น้อยเป็นคน ดูแลให้นะครับนี่มาดูรอบการเดินเบาให้พี่เหน่งเร่งให้ดูเลยนะครับ นะครับ ตัวรถเนี่ยนะครับ เดินเบาอยู่ประมาณสัก900ถึง1,000 รอบ
900 ใช่ครับ
นะครับ ไม่นะครับ อันนี้จะมาดูการบิด นะครับดูการรอบเร่งมาก โอเคครับ ก็ถือว่าตอบสนอง
ได้อย่างดีครับ
รวดเร็ว ได้อย่างดี นะครับ ขออนุญาตมาด้านนี้นะครับ เดี๋ยวให้พี่เหน่งลอง ทดสอบระบบไซเรนให้ดูหน่อยครับว่ายังใช้งานได้ปกติไหม
ใช้งานได้ปกติครับ
นะครับ นะครับ
เป็นทั้งหมด3 ดวงครับ
นี้ ใส่ 3ชุดนะครับเราจะมี1ด้านขวา2ด้านซ้าย3ด้านหลัง นะครับ โอเคเลย นะครับ นะครับ อันนี้ทะเบียนสวยด้วยนะครับตรงรุ่นเลย750นะครับกรุงเทพ นะครับ ก็ถือว่า สมน้ำสมเนื้อนะครับดูแล้วมัน สวยงามจริงๆ นะครับของเดิมก็ หายากอยู่แล้วนะครับเดิมๆที่เป็นสภาพนี้ นะครับ โอเค นะครับ พี่เหน่งเองนะครับก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของ Spider Club ของพวกเรานะครับ ก็ทุกทริปมีการออกทริปพี่เหน่งก็จะเป็น ผู้นำ นะครับในเรื่องการเดินทาง ขอให้พี่เหน่งฝาก อะไรกับท่านผู้ฟังหน่อยผู้ชมหน่อยครับว่า Spider Club เราเนี่ยมีกิจกรรมอะไรฝากถึง พี่ๆน้องๆยังไงได้บ้างครับเชิญครับพี่เหน่ง
ก็ อยากให้พี่น้องมาขี่ขับขี่ด้วยกันครับ อยากมีความสุขขี่ก็ระมัดระวังหน่อยครับ เพราะว่าการใช้รถใช้ถนนเราใช้ร่วมกันครับ แล้วก็ ถ้าเจอผมที่ไหนสามารถโบกมือทักกวักมือเรียกได้ครับสวัสดีทักทายได้ครับขอบคุณครับ
นะครับ เพราะว่า รถพี่เหน่งพวกเรานะครับ Spider Club เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับพวกเราจะเล่นรถพวก80 90 นะครับ ซึ่งเป็นรถญี่ปุ่นที่เราก็มีความฝันตั้งแต่เด็กกันแล้วนะครับ ว่ารถพวกนี้นะ ต้องมีการดูแลอนุรักษ์ไว้นะครับ ยิ่งรถมีทะเบียนอยู่แล้วยิ่งสะสม
ใช่
เป็นที่ต้องการ นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดก็ พบเจอนะครับ ก็ทักทายกันได้ในกลุ่ม
ใช่ครับ
นะครับ พวกเราก็ Spider Club ยินดี นะครับ ที่จะ ทักทายแลกเปลี่ยนนะครับ ความคิดนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยน ทัศนคติกันนะครับ งั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันที่ 28 29 พฤศจิกายนนี้ เรามีทริป ทำบุญกัน กับน้องๆเด็กนักเรียน นะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์ นะครับ ท่านใดสะดวกก็เรียนเชิญมา แต่ก็พี่เหน่งเองก็เป็นหนึ่งในทีมงานที่จะเดินทางไปด้วย
ใช่ครับผม
นะครับ งั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามไปด้วยกับของเรามาตลอดนะครับ ขอขอบคุณพี่เหน่งด้วยครับ สวัสดีครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ